Hollywood Game Night Thailand
กลับมาแล้วนะครับฮอลลีวูดเกมไนท์ไทยแลนด์นะครับทุกวันอาทิตย์ 6:20 น.ทางช่อง 3 แห่งนี้นะครับเอาละถึงเกมนี้ข้อละ 5 คะแนนนี่คือเกมสุดท้ายที่จะตัดสินแล้วว่าทีมนี้หรือทีมนี้เข้าสู่รอบแจ็คพอตของเรานะครับกับเกมนี้ครับไปไหนดีครับ วิธีการเล่นง่ายๆครับจะมีคนหนึ่งเป็นโชเฟอร์รับส่งคนนั่งอยู่ตรงนี้ถือพวงมาลัยอยู่ที่เหลือจะเข้าแถวตรงนี้ผมจะมีคำใบ้ให้พอเขาลงนั่งปุ๊บคุณก็อธิบายคำใบ้ไปให้เขาตอบชื่อที่ถูกต้องให้ได้ 5 คะแนนนะครับผมข้ามไล่ลงได้พี่โน่บางคนอธิบายไม่รู้เรื่องไปไหนมาไหนไม่รู้ไล่ลงปุ๊บก็วนกลับมาใหม่เล่นอย่างเงี้ยยิ่งเยอะยิ่งดีแล้วเดี๋ยวสุดท้ายได้กี่ข้อไปคูณ 5 เลยทีเดียวดูสิว่าคุณจะขับหรือคุณจะใบ้
ถามก่อน
อ่ะ
รถออโต้หรือรถมีคลัตช์
อันนี้เป็นรถออโต้
ออโต้ขับได้ขาขวา
อ๋อโอเคที่เจ็บอยู่คือเข่าซ้าย
ดัดจริตไม่รู้จะถามให้มันเปลืองเวลาเขาทำไม
เอานั่งก่อนที่เหลือมาเข้าแถวตรงนี้ได้เลยไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ทันไหมพวงมาลัยโมโม่
โอ้โห ยิ่งเล็กยิ่งแจ๋ว
ยิ่งเล็กยิ่งแจ๋วอุ้ยแข่งรถแถวพาเลทใช่ไหม
ผมอะไร
พร้อมนะ พอเขาลงนั่งปุ๊บพี่พูดว่าไปไหนดีครับด้วยนะ
โอเค
พร้อม เริ่ม
ไปไหนดีครับ
ที่เด็กกรุงเทพชอบไปเที่ยวกันครับ
เด็กกรุงเทพ
กลางเมืองเลยกลางเมือง
จตุจักร
ไม่ใช่ครับกลางเมืองเลยที่เด็กวัยรุ่น
สยามสแควร์
โอเคครับ
สยามสแควร์ไป
ไปไหนด้วยครับ
ทะเลกรุงเทพค่ะ
ไป
สวนสยาม
ครับ
ไปไหนดีครับ
ยังไม่มา
ไปนะครับไปไหนดีครับ
ไอ้มันไม่เห็นเลยอ่ะ
อ้าว
อ๋อไปที่มีทะเลค่ะ
บางแสนพัทยาภูเก็ต
ไม่ใช่ที่เป็นไอซ์แลนด์เป็น
ภูเก็ต
ไม่ใช่เป็น
ข้ามไปลงจากรถไป ไปไหนดีครับ
ที่ญี่ปุ่นครับที่ญี่ปุ่นเป็น
ฟูจิ
ก่อนเป็นอะไรฟูจิเป็นอะไรครับ
ภูเขา
รวมกันครับ
ภูเขาฟูจิ
เอา
ไม่มียังขาดไฟให้บอกให้เขาพูดไฟด้วย
ภูเขาไฟฟูจิ
โอเค
โอ้
ไปไหนดีครับ
ภูเขาทองอะค่ะ ภูเขาทองอยู่ที่ไหนคะวัดอะไรคะ
วัดสะเกต
โอเค
วัดสะเกตได้
ไปไหนดีครับ
ทางเหนือลูกสาวอยู่ทาง
เชียงใหม่ครับผมไปเชียงใหม่
แล้วก็เด็กๆชอบไปดูอะไรกันมีแบบเยอะแยะมากมายเลยมีเด็กๆ ชอบไปดูแม่ไม่
อ๋อ สวนสัตว์ไนท์ซาฟารี
ไม่ใช่สวนสัตว์อะไรสวน
ไม่ใช่
สวนสัตว์เชียงใหม่
สัตว์ สวนสัตว์เชียงใหม่ไป
โอ้ย
ไปไหนดีครับ
ที่สวนสนุกที่เด็กชอบไปดูการ์ตูนกันนะครับ ที่มีมิกกี้เมาส์ที่มี
อ๋อดิสนีย์แลนด์ครับ
ดิสนีย์แลนด์ไป
ไปไหนดีครับ
ที่มันสร้างไม่เสร็จสักทีอะค่ะ
อ๋อ พระรามสอง
รถวิ่งบนอะไรรถวิ่งบนอะไรคะ
บนสะพานรถไฟฟ้า
ไม่ใช่รถวิ่งบนอะไรปกติ
บนถนน
ถนนอะไร
ถนนพระรามสอง ไปไหนดีครับ
นครปฐม
ไปเร็วไปเร็วมานี่มานี่ลงมาเลยลงมาลงมา
ปฐม มีหลอมมามีแล้วอ้าวไปไหนดีครับ
ไม่ไปแล้วครับไล่ผมเลย
ไปเลยครับ ไปไหนดีครับ
สนามกีฬาที่อยู่อิตาลีอะค่ะ
สนามกีฬา
เก่าแก่เลย
อ๋อโคลิเซียมครับไม่อุ้ยใช่ป่ะถูกแล้วครับไปเลยมาเลยครับไปไหนดีครับ
เวลาตอนเช้าเราจะต้องไปทำอะไรที่เอามาทำอาหาร
หมดเวลา นี่ไงตอนเช้าไงล้างหน้าไก่ไงพี่ คุณได้ไปทั้งหมด8ที่คูณ5เท่ากับ40บวกไก่39เป็น79คะแนนเก่งมาก อันสุดท้ายคือตลาดอัมพวาตลาดน้ำอัมพวาอันนี้ยากฝั่งนี้ได้ไปเยอะฝั่งนี้ต้องได้9ข้อปุ๊บชนะเลยคุณฟ้าเข้าสู่รอบแจ็คพอตเลย ถ้าน้อยกว่า9ฝั่งนี้คุณทีเข้าสู่รอบแจ็คพอตครับ ใครจะเป็นคนขับคิดให้ดี เอาใคร
พี่นี่เขามีโอกาสคิดทางนี้ไม่มีเลย จำเป็นต้องเลือกเขาขับเก่งนะคะ
ไม่มีโอกาสคิดด้วย
ขับไปบ่นไปอ่ะ
เป็นโชเฟอร์ขี้หงุดหงิด
อาจจะถีบตลอดเลย
ลงไปลงรถลงไปใช่ไหม
ลงจากรถนี่กับหมูกับหมา
ฝั่งเนี้ยคุณโดนัทใช่ไหมโอเคมาเข้าประจำที่ได้เลย โดนัทพร้อมนะครับพร้อมไปดิ
ไปไหนคะ
ตลาดนัดกลางคืนที่คนจีน
ไหนมาแก
ย่านคนจีน
เยาวราช
อ๋อโอเค
ไป
ไปไหนคะ
กลางเมือง
พารากอนสยามพารากอน
ใหญ่ๆ อีกนิดนึง
เดอะวันเซ็นทรัลเวิลด์
ใช่
ดีมากมันไปไหนคะ
มันยาวที่สุดในโลกอยู่ที่ไชน่า
สะพานกำแพงเมืองจีน
ถูกต้องค่ะ
ไปไหนคะ
เราไปไหว้พระที่
วัดค่ะ
อยู่ตรงสุขุมวิท
วัดปทุมค่ะ
สุขุมวิทเอกมัย
วัดท่าทองค่ะ
วัดท่าทองไป
ไปไหนคะขวัญ ไปไหนไปเลยไปไหน เจมี่ไปไหนคะ
อยู่เชียงใหม่มันเป็น หนาวหนาวดอย
สุเทพอินทนนท์
ดอยอินทนนท์ถูกต้องไป
คุณพยาบาล
ไป อยู่ที่ประเทศพม่าเป็น องค์
เจดีย์ทองคำชวาเดกอง
ถูกต้องไป
ไปไหนคะ
ที่ฝรั่งไปเที่ยวเยอะๆ
ที่ข้าวสารค่ะ
เขาเรียกว่า
ถนนข้าวสาร
ไป
ข้ามค่ะที่ ของ สวนสนุกรังสิต
รังสิตสวนสนุกรังสิตอะไรวะ
สีชมพู
ดรีมอลล์
ถูกต้องค่ะ
ไปไหนคะพี่บ้าน
ทะเลภาคใต้
ภาคใต้กระบี่ภูเก็ตพังงา
เป็น
สมุย
เป็น ฟิลิปปินส์มันเป็นประเทศที่มีอะไรคะ
ภูเขาไฟ
บิลกินแล้วก็อะไร
เมื่อกี้ที่เราทาย
ไปเลยรังสิตนิดนึงไปไหว้พระวัดเก้าวัดเลยรังสิตไปนิดนึง ไม่ใช่กรุงเทพไม่ใช่กรุงเทพ ไหว้พระเก้าวัดมีวัดเยอะ
ๆหมดเวลา
ที่ไหนนะ
อยุธยา
อ๋อ
ก็เลยรังสิตไปไง
โอ้เขาไปทิศนครนายกก็ไป
ก็เลยรังสิตไปอยุธยาแล้ว
เข้าปทุมก็เลยรังสิตไป
ก็ไหว้พระมันไม่มีอะไร
อะไร ไม่รู้อ่ะ
แต่ชอบมากนี่แอนเขาหันมาพูดเลยเจดีอะไร
ชเวดากอง
ชวาเดกองชวาเดกองอะเมื่อกี้ แล้วพิธีกรใช่ด้วยอ่ะ
หวนให้ชวาเดกองชเวดากอง
ชวาเดกองชเวดากองฟังคล้ายๆกัน
คล้ายๆกัน
เราอยากได้9ข้อ9ที่ได้หรือเปล่าและทีมของคุณฟ้าได้ไปทั้งหมด
โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น
น่าจะเยอะนะ
ที่เดียวเท่านั้นครับพอบวกกันไปนะครับก็แพ้ไป76 ต่อ 79เอาแต่ทีมคุณเข้าสู่รอบแจ็คพอตครับคุณทีมมายืนตรงนี้ เล่นในรอบแจ็คพอตของเรานะครับเลือก1คนจากทีมตัวเองและอีก1คนจากทีมนี้2คนไปช่วยคุณใบ้ชื่อที่ขึ้นมาข้างหลังที่คุณไม่เห็นเลือกใครครับ
เอาพี่เชียร์ครับ
พี่เชียร์ครับเชิญ มาเลยครับ
สู้เขาสู้เขาเชียร์
แล้ว
ช่วยน้อง
แล้วฝั่งนู้น เลือกใครครับ
พี่โดนัท
คุณโดนัทเชิญครับ คุณโดนัทเชิญครับฝั่งนี้เลยครับ
แต่ว่าคู่นี้ไปมีความรู้สึกที่ขนลุกเลยนะ
ทำไมอ่ะ
เหมือนแจ็คพอตจะแตก
มีสิทธิ์เป็นไปได้นะคนเก่งสองคนมาช่วยคุณเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันครับว่า100,000เอาไปได้หรือไม่สักครู่เดียว
ไปไหนดีครับนะครับบอกแล้วเกมนี้พี่โน่เนี่ยไม่ธรรมดาเป็นตามแผนที่ผมวางไว้เลยครับ แหมต้องขอบคุณแกจริงๆนะครับส่วนเกมนี้เนี่ยผมชนะนะครับยังไงเป็นกำลังใจให้ผมคว้าเงินแสนกลับบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ